พี่คะ ชีสไบอันหนึ่งค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
ครับเอาแซนด์วิชแฮมชีสอันหนึ่งครับ
ค่ะรอสักครู่นะคะ
เหตุใด ก็ตาม เธอไม่เคยรับรู้ ใกล้เธอ สักเท่าไร แต่เหมือนไกล ไกลห่างกัน
กิจอยู่ไหนนะ
ได้แค่มองหน้าเธอ
แพ้ถึงพี่กิจจังเลยอะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
ทำได้เพียงแค่นั้น
พี่คิดถึงแพรนะ
หัวใจ ที่แอบฝัน ใกล้กัน ยิ่งหวั่นไหว หากเธอรู้ใจหากเธอรู้ตัวเธอจะเข้าใจกันหรือเปล่า ก็ไม่รู้เลยแต่ต้องพูดไปและจะมาเพื่อกวนใจคำถามเดียว แค่อยากรู้รังเกียจ
ทำอะไรนะแพร
ก็ปาพี่กิตน่ะสิบอกว่าอีก 2-3 อาทิตย์อะจะไปหาพี่กิต แพรก็เลยนั่งนะว่ามันเหลืออีกกี่วัน เนี่ยเหลือแค่อาทิตย์เดียวเองนะ
แล้วตกลงไม่ได้คิดถึงคุณนิพัฒน์แล้วเหรอคะ แล้วหลังจากงานอะไม่เจอกันเลยเหรอ
พวกเขาไม่โทรมาจะให้แพรโทรไปหรอ
แหมคนเป็นแฟนกัน ไม่ได้โทรหากันตั้ง10 กว่าวัน มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอคะ
มันก็แปลกนะ แต่แพรไม่ได้คิดถึงคุณนิพัฒน์นะสิ
อ๋อ คิดถึงใคร
แล้วคิดถึงใครอะลูก
ก็พี่กิตอะสิแม่เนี่ยไม่เจอกันตั้งหลายวันโทรมาหาน้องนุ่งบ้างก็ไม่มีป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
นั่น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  พี่สวยรู้แล้วค่ะว่าทำไมน้องแพรวาไม่คิดถึงคุณนิพัฒน์
ทำไมอะ
น้องแพรก็ลองคิดดูดีสิคะว่าไม่คิดถึงแฟนแต่คิดถึงใครอีกคน ซื้อของกินที่เราไม่ชอบมานั่งกินคนเดียวอย่างเนี้ย มันหมายความว่ายังไง
เธอบอกให้ฉันทำใจให้ได้ถ้าความรักไม่เป็นอย่างฝัน เธอบอกให้ฉันทำใจ ก็รู้เธอไม่ต้องการไม่อยากจะรั้งหัวใจเธอไว้ จึงยอมให้เธอเดินจากไป รู้ ว่าเราห่างกันเท่า
กรีดอาหารพร้อมแล้วมาทานข้าวกันดีกว่าแล้ว เร็วกินแล้ว
โอ้โห เยอะขนาดนี้เรากินไม่หมดเราอุด
ก็อุศนีเห็นกริดทำงานหนักก็ไม่ค่อยมีเวลาทานข้าวอุดก็เลยอยากทำอาหารที่ดีอร่อยๆให้กริดทานไงจะได้บำรุงกริดด้วย
ขอบคุณครับ
แต่ถ้าทานไม่หมดนะก็ไปแบ่งพวกคนงานก็ได้เราจะได้ใจเขาด้วยไงเขาจะได้ไม่หนีไปไหนถ้ารู้ว่าที่คุณนายที่เนี่ยทำอาหารอร่อย
อะไรนะ
กริดอ่ะ พวกคนงานที่เนี่ยเขาเรียกอุศนีว่าแบบนั้นน่ะอุศนีก็ไม่อยากไปขัดใจเขา
แล้วทำไมไม่บอกเขาอ่ะ
อ้าวจะให้อุดพูดว่าอะไรล่ะ จะช่างมันเถอะนาว่าแต่กฤษจะให้อุศนีมาทำบัญชีให้ที่นี่หรือเปล่า ถ้ากฤษไม่ให้ทำนะอุศนีจะ
จะอะไร
โกรธกฤษด้วย
แต่เราว่านะอุศนีอยู่กรุงเทพก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ดีหรอกกฤษอุศนีนะชอบบรรยากาศอะไรแบบเนี้ยบรรยากาศแบบป่าๆดิบๆเถื่อนๆแบบเนี้ยกฤษ
เถื่อนๆนี่มันฟังดูว่ามันแปลกๆนะ
ไม่แปลกหรอกอุศนีชมน่ะอุศนีทำให้กิจทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นทำบัญชีทำความสะอาดหรือแม้กระทั่งทำ
ทำอะไร
กับข้าวอร่อยๆแบบนี้ให้กิจทานไง
อ๋อ เอางี้ เดี๋ยวเราหาบ้านเช่าให้อุ่นดีกว่า
ให้อุศนีอยู่กับกิจที่นี่ไม่ได้หรอ
จะทำไหมงานอ่ะ
ทำ
ทำก็ไปนั่งนู่นด้วย นะ
ก็ได้ กินข้าวก็ได้
กิน
อร่อยด้วย
จริงหรือเปล่า
จริง แล้วอุศนีป้อนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่พอมีอะไรก็พูดมาดีกว่าค่ะอย่าทำให้มันค้างคาแบบนี้เลยลิสาไม่ชอบ
พี่ก็ไม่ชอบเหมือนกัน เวลาที่ใครมาจูจีกันออกนอกหน้านอกตายิ่งในเฉพาะบ้านของพี่เนี่ย
ลิสาไปจูจีกับกฤษตอนไหนคะ
ก็ตะกี้ไง
ฉันคง
ถ้ามันทำให้พี่พอรำคาญมากนักอะ
เหงา
ต่อไปนี้ลิสาจะไม่อยู่ให้พี่พอรำคาญอีกแล้วกันค่ะ
เมื่อเธอจะทิ้งไป พบคนใหม่ เพราะรักจึงต้องยอมแค่บอกกันสักคำไม่เป็นไร จะเสียใจก็จะทน ก็เป็นเพียงแค่คน ที่จริงใจ ที่รักเธอเรื่อยมา
ลิสารู้ไหม บางทีอ่ะ
ยังมีรอยยิ้ม
พี่ก็ไม่เข้าใจอะไรลิสาเลยอ่ะ
รู้เธอมีทางที่ดี
จริงๆแล้ว ลิสาไม่ใช่คนที่เข้าใจยากหรอกนะคะ
หากใจจะทำเพราะกุหลาบเพื่อเธอแล้ว
พี่พอเองต่างหาก ที่ไม่ยอมทำความเข้าใจ
ฉันพร้อมจะทำ ก็คงมีแต่รักเท่านั้น
ลิสา จริงๆแล้วอ่ะ
รักเท่านั้นให้เธอได้
พี่เอง ไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยนไปเลยนะ
ก็คงมีแต่รักของฉัน รักของฉันให้เธอได้ มีเพียงเท่านี้ที่ให้ เธอ